สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเห็ดนะคะ เปิดคลิปด้วยใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะคะ เห็ดกอนั้นก็ยังอยู่ค่ะ อากาศเย็นเขาเลยไม่เน่าเร็วนะคะ เห็ดดำที่เหลือนะคะจากการเอาไปขายเมื่อวาน เอ๊ะ วันไหน วันศุกร์ วันศุกร์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูที่ตัวเองชอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูที่ตัวเองชอบนะคะ กินเป็นมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงควบเลยเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่านะคะ มีเหลืองปนมานิดหน่อยนะ เราจะไปทำเมนูต้มจืดนั่นเองนะคะ ขึ้นช่ายค่ะ เป็นขึ้นช่ายไทยนะคะ แต่ว่าเขาโตมากเลย เพราะว่าแถวนี้สงสัยดินดีค่ะ เขาชอบ เราจะเริ่มต้นด้วยการล้างเห็ดให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำเนาะ เป็นการต้มเอาความสกปรกมันออกนะคะ ที่ติดอยู่อย่างเช่นไข่แมลงไข่หนอน หรือว่าหนอนที่มันติดอยู่ตามท่อนะคะ ท่อเห็ดอ่ะ อันนี้เราก็ล้างแบบซาวๆมาเลยเนาะ แล้วก็ไปต้มแล้วก็มาล้างอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปทำต้มจืดนะคะ มื้อเช้าและเที่ยงควบเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มีนัดกับคณะสวจะไปเก็บเบอร์รี่ทะเลนะคะ ตอนบ่ายโมงจะไปเก็บเบอร์รี่ทะเลกันเนาะ ก็มีจอย มีแม่ขวัญแล้วก็มีนีค่ะ มีแต่ผู้หญิง แล้วก็อาจจะมีเพื่อนแม่ขวัญด้วยไม่แน่ใจ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้มแล้วมันก็จะยุบเหลือนิดเดียว นี่นะคะ เราจะเอาไปต้มเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันนะคะ โอ้ย ตายแล้ว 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 แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว ทุกอย่างสำเร็จรูปหมดนะคะ แม้แต่กระเทียมเจียวก็สำเร็จรูปค่ะ ซื้อมา ขี้เกียจเจียว แม่บ้านยุคใหม่ค่ะ รสดีนะคะ พริกไทยขาว แล้วก็สิ่งสุดท้ายในการปรุงรสซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มความหอมเนาะ ง่ายมากค่ะเมนูนี้ ทีนี้ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ต้มสัก 5 นาทีให้รสชาติเห็ดมันออกมันนัวนะคะ กับเครื่องปรุงต่างๆที่เราใส่ไปให้มันนัวเนาะ เสร็จแล้วเราก็แค่ใส่ ผักชีหอมเนาะ ใส่ผักชี ซึ่งผักชีของเราก็อยู่ในตู้แช่แข็งนะคะ ที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใส่ขึ้นช่ายค่ะที่เราเก็บมานะคะ เอาละค่ะ เราจะชิมนิดนึงนะคะ ชิมค่ะชิม อร่อยมากค่ะ เค็มพอดีนะคะ เพราะว่า รสดีกับซีอิ๊วขาวเนี่ยมันเค็มค่ะ ขึ้นช่ายใส่ไปเลย เสร็จแล้วก็ผักชีหอมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ชอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงจืด ต้มจืดเห็ดดำของเรานะคะ เมนูนี้เพื่อสุขภาพค่ะ เห็ดสดๆจากป่านะคะ ชิมอีกครั้งหนึ่ง โอ้ อร่อยมากค่ะ เขามีความหอม มีความหวานนะคะ เห็ดดำเนี่ย เหมาะกับต้มจืดมากๆตรงที่ว่า เขาจะมีความคล้ายสาหร่ายทะเลนะคะ ส่วนตัวคิดว่าใช้แทนสาหร่ายทะเลได้นะคะ เพราะว่าเห็ดเขาตกสี ต้มออกมาเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ยมันจะหลุดออกจากเห็ดค่ะ สีมันจะตกลงมาในน้ำซุป มันจะดูมีสีสันน่าทานมากเลย แล้วก็มีความหอมค่ะ คล้ายๆสาหร่าย คือมันทำให้เวลากินเนี่ยนึกถึงสาหร่ายทะเลนะคะ ต้มจืดสาหร่ายทะเลอะ